ปราบโกง การปราบคอร์รัปชัน การแก้ไขปัญหาสังคมไทยในการที่โกงแล้วไม่มีใครด่า โกงแล้วไม่โดนทำโทษ โกงแล้วยังอยู่สบาย โกงแล้วยังมีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมนะฮะ อันนี้ผมอยากให้ทุกคนละอายใจด้วยตัวเองว่าการโกงคือการทำร้ายประเทศชาตินะครับ มีบางคนบอกผมนะครับว่าไม่เป็นไรเงินหลวง ผมว่าไม่ใช่เงินหลวงนะครับ มันคือเงินผมนะครับ เงินพวกคุณนะครับ ไม่ใช่เงินหลวงครับ เงินหลวงไม่มีครับ หลวงไม่มีเงินหรอกครับ หลวงเก็บจากพวกเราไป ฉะนั้นเงินเข้าเงินพวกเราไปเนี่ยเขาจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ ไม่ใช่เอาไปเข้ากระเป๋า อันนี้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับ การโกงคือการโกงเงินพวกเรานะครับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้โดนโกงนะครับ ฉะนั้นเราต้องมีความร่วมมือในการปราบโกงครับ ผมก็เลยคิดว่า อยากจะรณรงค์เรื่องการปราบโกงโดยสื่อให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเจอโกงที่ไหนต้องปราบที่นั่น
คุณรู้หรือไม่ ปัจจัยที่ทำให้มนุษย์สามารถวิวัฒนาการพ้นขึ้นมาจากลิงได้ ก็เพราะ การกิน ในสมัยดึกดำบรรพ์สมองคนเราไม่ได้ต่างจากลิงมากนัก เพราะร่างกายเน้นพัฒนาเหงือกและฟันให้แข็งแรงเพื่อกินของดิบ ใหญ่ เหนียว จนเมื่อมนุษย์รู้จักการใช้ไฟ ใช้เครื่องมือในการปรุงอาหารให้สุก เล็กและนุ่มลง ทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการและกลายมาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชาญฉลาดดังเช่นทุกวันนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้เหงือกและฟันน้อยลง เหงือกและฟันเจ็บช้ำเพราะคุณมามากแล้ว ดูแลพวกเขาหน่อยนะครับ Kolbadent ยาสีฟันสมุนไพรสกัดบริสุทธิ์ ฟันแข็งแรง เหงือกแน่นกระชับ
สวัสดีครับ ดีบีซัวเถาวันนี้เราเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หลังจากที่เราได้คุยกันมา หนึ่ง ปีเต็มเนี่ยเราใช้คลิปไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า คลิปนะครับ ตั้งแต่ต้นปี ต้นปีนี้เราเริ่มด้วยคลิปที่เรียกว่าจีนแก้เกมหมากล้อมสหรัฐนะฮะด้วยนโยบาย สาม ดี อันนี้ผมคิดว่าปีหนึ่งเร็วมากเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า คลิปที่ผมทำไปเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามัน แป๊บเดียวเองอะตอนนี้คลิปสุดท้ายที่เราออกไปก็คือเรื่องชูวิทย์นะครับ ชีวิตแถลงเดือดตู้ห่าวเล่าร้อนนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สุดท้ายที่เราออกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ ทั้งสองคลิปก็เป็นคลิปที่ทั้งต้นและปลายนะครับ ก็มีคนชมหลายแสนหลายแสนวิวนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเรื่องคลิปต่างๆที่ออกมานะครับ เรามีคลิปหลากหลายนะครับ ในเรื่องของการเมืองเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของการเมืองในประเทศก็มีนะครับไม่ว่าเป็นสมัยที่เลือกตั้งผู้ว่าชัชชาติ หรือแม้กระทั่งการทำวัฒนธรรมแต้จิ๋วในลักษณะของการไหว้เจ้าประเพณีต่างๆ ศาสนาวัฒนธรรมต่างๆ เราก็ได้ออกมาเป็นความหลากหลายของคลิปนะครับ วันนี้เราก็อยากจะมาสรุปคลิปปีที่แล้วด้วยว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วยังมีนโยบายคลิปอะไรใหม่ๆออกมาให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมในปี สองพัน พันยี่สิบสาม นี้เหตุผลที่ผมต้องมาพูดคนเดียววันนี้ก็คือ <laughs> ผมโดนกัปตันเทครับเขาติดปัญหาคือเครื่อง delay อยู่ที่พนมเปญนะครับยังออกมาไม่ได้เลยครับวันนี้ก็เลยต้องพูดเดี่ยวที่จริงเราจะมาคุยกันสองคนนะครับเป็นการถกอภิปรายเรื่องคลิปต่างๆที่เราทำมานะครับแต่วันนี้เราจำเป็นต้องมาพูดเดี่ยวเพราะว่าเหตุผลก็คือเวลาในการออกนี่มันกระชั้นชิดมันไม่สามารถจะรอได้ผมก็เลยทำคลิปคนเดียวมาก่อนมันก็เลยเป็นคลิปกระทันหันนิดนึงนะครับก็เล่าให้ฟังครับว่าคลิปที่เราทำเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วก็มีเหตุผลอะไรที่เราทำคลิปออกมาในประเด็นนู้นประเด็นนี้นะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงเบื้องหลังในการทำคลิปของเราเนี่ยส่วนมากแล้วคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราก็ร่วมกันคิดในทีมงานนะครับเสร็จแล้วก็ปรึกษาวิทยากรด้วยว่าท่านมีความเห็นอย่างไรนะครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นการมาพูดสดๆไม่ได้มีเตรียมคอนเทนต์อะไรมากมายแล้วครับคุยในความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็คุยในเรื่องข้อมูลต่างๆที่อยู่ในหัวสมองอยู่แล้วแล้วมาพูดคุยกันอาจจะเห็นว่าบางอย่างอาจจะไม่ตรงหรือว่าอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ไม่ใช่ข่าวนะครับอาจจะเป็นความคิดข่าวลือนะฮะหรือได้รับฟังมาก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการที่เราจะสื่อสารบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้อง exactly ว่ามันจริงหรือเท็จนะครับท่านผู้ชมก็เป็นข้อมูลเฉยๆนะฮะอย่าอย่าคิดว่ามันเป็นข้อข้อเท็จจริงนะฮะอาจจะเป็นบางอย่างที่ผิดพลาดได้บ้างนะครับก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนคราวนี้นโยบายปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเราก็กะว่าเราจะทำคลิปลักษณะของการเมืองเหมือนเดิมนะฮะวัฒนธรรมเพณีเราก็ไม่ทิ้งนะครับเราก็ยังทำเหมือนเดิมแล้วก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการเมืองในประเทศมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นที่เมื่อเราทำไปเมื่อคลิปที่แล้วที่ได้รับความตอบรับเป็นดีอย่างยิ่งเนี่ยคือคลิปชูวิทย์ซึ่งผมกับกัปตันก็เลยมีความคิดว่าเราอยากอยากทำสติกเกอร์จริงๆเคยผมเคยมีประสบการณ์ทำลายสติกเกอร์มาก่อนนะครับแล้วก็เคยทำมาหลายชุดละแต่ว่าก็เป็นการทำส่วนตัวนะครับวันนี้เราจะทำเป็นมหาชนก็คือจะเผยแพร่ออกสู่มหาชนก็อาจจะต้องมีไอเดียนิดนึงนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมลองแชร์ไอเดียนิดนึงว่าต้องการให้เราทำคลิปหรือว่าทำสติกเกอร์หรือว่าทำรูปแบบการเผยแพร่ข่าวสารกันอย่างไรนะครับตอนนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ครับที่ผมวางแผนไว้นี่จะทำสติกเกอร์ของชูวิทย์เนี่ยผมจะตั้งชื่อว่าชูวิทย์ปราบโกงนะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกัปตันที่กัปตันได้ได้เสนอไอเดียว่าอยากจะส่งเสริมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับเราเนี่ยได้นึกถึงภัยอันตรายร้ายแรงของการโกงในประเทศไทยนะครับการโกงในประเทศไทยที่จากประสบการณ์ตรงผมเนี่ยผมทำงานราชการมาเยอะผมก็เจอมาเยอะนะครับแต่ผมไม่กล้าพูดนะฮะพอดีกัปตันเขาอาจจะกล้าพูดมากกว่าผมนะเพราะว่าเขาไม่ได้เจอโดยตรงนะฮะผมเจอโดยตรงก็เลยรู้สึกว่าอัดอั้นตันใจเหมือนกันนะครับว่าจะพูดว่าราชการไทยเนี่ยมีปัญหาเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการส่งสวยเรื่องเกี่ยวกับการรับสินบนอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วในใจแต่เราไม่กล้าพูดเพราะมันจะเป็นภัยนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าถ้าเราไม่กล้าพูดมันก็จะเป็นภัยตลอดชีวิตเราถ้าเรากล้าพูดกล้าแสดงออกมันอาจจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นผมก็เลยคิดว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการปราบโกงขึ้นมาให้เยอะขึ้นแล้วจะทำสติกเกอร์ไลน์นะครับให้ท่านแฟนคลับได้เอาไปใช้นะครับผมจะมีปล่อยคลิป ลายสติ๊กเกอร์อันแรกขึ้นไปนะครับมันจะเป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับเช่นถูกต้องนะครับอันนี้คลิปเป็นเป็นสติ๊กเกอร์ลายอันแรกนะครับทำไมไม่เข้าใจล้อเล่นใช่ไหมให้ใบแดงไปเลยเย็นไว้พี่เชิญฟอกตามสบายอย่างเงี้ยเอาไงดีเอาใจไปเลยอะไรพวกนี้มันเป็นคำขวัญที่เขาใช้ในสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับอันนี้เป็นชุดแรกที่ผมอยากจะทำขึ้นมาก่อนเพื่อการเป็นการลองนะครับว่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยท่านเอาไปใช้ได้ไหมจะมีตัวอย่างภาพให้ท่านเห็นครับเดี๋ยวชมภาพหลังจากที่ผมพูดเสร็จนะครับมันจะมีแปดภาพนะครับที่ให้ท่านเห็นว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้และจะขอความคิดเห็นทางท่านจากท่านผู้ชมนะครับว่าท่านอยากได้ลายสติ๊กเกอร์แบบไหนคอนเทนต์แบบไหนนะครับอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับที่คิดออกมาก่อนเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้ท่านเพราะเราจะทำอีกมาออกมาอีกหลายชุดแต่เน้นการปราบโกงการปราบคอร์รัปชันการแก้ไขปัญหาสังคมไทยในการที่โกงแล้วไม่มีใครด่าโกงแล้วไม่โดนทำโทษโกงแล้วยังอยู่สบายโกงแล้วยังมีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมนะฮะอันนี้ผมอยากให้ทุกคนละอายใจด้วยตัวเองว่าการโกงคือการทำร้ายประเทศชาตินะครับมีบางคนบอกผมนะครับว่าไม่เป็นไรเงินหลวงผมว่าไม่ใช่เงินหลวงนะครับมันคือเงินผมนะครับเงินพวกคุณนะครับไม่ใช่เงินหลวงครับเงินหลวงไม่มีครับหลวงไม่มีเงินหรอกครับหลวงเก็บจากพวกเราไปฉะนั้นเงินเข้าเงินพวกเราไปเนี่ยเขาจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่เอาไปเข้ากระเป๋าอันนี้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับการโกงคือการโกงเงินพวกเรานะครับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้โดนโกงนะครับฉะนั้นเราต้องมีความร่วมมือในการปราบโกงครับผมก็เลยคิดว่า อยากจะรณรงค์เรื่องการปราบโกงโดยสื่อให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเจอโกงที่ไหนต้องปราบที่นั่นต้องออกแสดงความคิดเห็นต้องมีความคิดว่าเราจะช่วยประเทศชาติยังไงในการไม่ให้พวกที่โกงเนี่ยอยู่อยู่รอดในสังคมครับประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะมีการโกงน้อยที่สุดนะครับคือผมก็เจอมันเยอะแล้วผมจะอธิบายให้ฟังในความคิดเห็นส่วนตัวก็ได้ว่าการโกงเนี่ยมันทำร้ายประเทศชาติยังไงยกตัวอย่างเช่นคุณซื้อสินค้ามาหนึ่งล้านบาทเนี่ยคุณต้องไปเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถึงสาม สามแสนบาทเลยนะครับและได้ของที่ไม่ค่อยตรงกับคุณภาพด้วยยกตัวอย่างเช่นสามสิบสามล้านทำป้ายเนี่ยป้ายที่ไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมด้วยไม่มีประโยชน์อะไรต่อประเทศชาติเลยนะครับการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันทำให้แย่ลงนะครับคุณลองคิดดูสิคุณจะไปสถานีบางซื่อแล้วคุณไปบอกว่าจะไปสถานีกรุงเทพอภิวัตรมันยาวกันเท่าไหร่อ่ะชื่อและแถมไม่พอบางคนไม่รู้จักครับมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยกรุงเทพอภิวัตรเนี่ยชื่อมันทำไมยาวขนาดนั้นล่ะครับเราไปเที่ยวที่ต่างประเทศเราสถานีโตเกียวสถานีชินจูกุไม่เห็นเขาต้องต่อด้วยชินจูกุ วัดเตกรัตสลัตตะอะไรก็ว่ากันไปของภาษาญี่ปุ่นนะไม่เห็นเขาต้องต่อยาวขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะแล้วคุณรู้คิดไม่รู้ไหมว่าสถานีหัวลำโพงมันชื่ออะไรสถานีสถานีหัวลำโพงมันชื่อมันติดอยู่ตรงไหนคุณไปหาชื่อสถานีหัวลำโพงให้ผมหน่อยสิครับมันติดอยู่ตรงไหนมันใช้เงินเท่าไหร่ในการทำชื่อสถานีหัวลำโพงสถานีหัวลำโพงไม่มีชื่อนะครับชื่อจริงมันคือสถานีกรุงเทพแล้วมันติดป้ายอยู่ตรงไหนอ่ะคุณไปหาให้ผมเถอะดูหน่อยสิครับมันไม่มีชื่อสถานีกรุงเทพนะครับมันไปอยู่ตรงนู้นฮะตรงท้ายๆสถานีมันจะมีเขียนชื่อสถานีกรุงเทพอยู่อันเล็กๆนะครับแล้วมันทำไมสถานีหัวลำโพงมันไม่ติดชื่อล่ะแล้วใครๆก็เรียกว่าสถานีหัวลำโพงล่ะมันน่าขำนะครับถ้าเทียบเทียบอย่างนี้สถานี ลำปางก็ชื่อสถานีลำปางมาตลอดร้อยกว่าปีนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับทำไมสถานีบางซื่อต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้คือเป็นเหตุผลหนึ่งสามสิบสามล้านบาทเนี่ยคุณเอาไปทิ้งทะเลนะครับเอาไปสร้างอาคารใหญ่เริ่มเทิมได้แล้วคุณจะเปลี่ยนชื่อเพื่ออะไรกันแค่นี้ก็บ้าแล้วครับแค่นี้ก็คิดไม่ถูกแล้วครับอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นตรรกะของนักการเมืองไหมครับว่านักการเมืองมันแย่แค่ไหนถ้าเราไม่ไปโฟกัสเขาดูแลเขาให้เขาอยู่ในกระร่องกระรอยอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเรื่องการปราบโกงนะครับจริงๆมึงคิดอาจจะไม่ใช่การโกงก็ได้แต่ผมว่าสามสิบสามล้านเนี่ยมีปัญหาแน่นอนถ้าจะจริงๆจะเปลี่ยนชื่อจริงๆนะผมว่าห้าล้านก็เยอะแล้วครับผมก็มีอาชีพพวกนี้มาก่อนนะผมก็เป็นวิศวกรคนหนึ่งนะผมว่าให้ตายยังไงอ่ะห้าล้านก็เยอะแล้วครับเพราะว่ามันโครงสร้างอะไรก็แล้วแต่นะคุณสามารถลดต้นทุนได้ไงครับถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเอาเงินไปทิ้งทำไมการรถไฟเป็นหนี้สองแสนล้านบาทมีหนี้เขาสองแสนล้านนะครับแต่คุณเอาควักกระเป๋าเอาเงินไปทิ้งทะเลอีกสามสิบสามล้านเพื่ออะไรอันนี้ผมเป็นโจทย์ที่ผมคิดไม่ออกเลยอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราต้องช่วยกันปราบโกงครับอันนี้เรากลับมาในส่วนที่เป็นนโยบายของของเราในการทำคลิปเนี่ยคือว่าเรา จะมองว่าเราทำเรื่องจีนเป็นหลักโดยเฉพาะเศรษฐกิจการเมืองของจีนเนี่ยผมก็เลยอยากสรุปให้ฟังนิดนึงนะครับว่าในช่วงต้นของเศรษฐกิจจีนในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอะไรที่มันเป็นหัวใจในการที่เราจะคุยกันนะฮะและเป็นต้นเหตุของปัญหาปัญหาแรกสุดของจีนตอนนี้นะฮะคือว่าเรื่องโควิดนะฮะคราวนี้โควิดมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและเกิดสรุปอย่างไรเราไม่พูดถึงมันแล้วแต่เราจะพูดถึงปลายทางมันละปลายทางของ zero โควิดคืออะไรมันเป็นนโยบายพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินของ zero โควิดมาเป็นไม่มีโควิดครับเขาเรียกว่าโควิดแบบ dynamic ครับก็คือยืดหยุ่นสูงมากตอนนี้ประเทศจีนเปิดเสรีทุกๆเมืองแล้วนะครับในเรื่องของโควิดไม่มีการตรวจ พี ซี อาร์ ไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นเสรีมากนะครับจะไปไหนก็ไปจะทำอะไรก็ทำนะครับตัวเลขก็ไม่มีการแถลงรายงานทั้งสิ้นนะครับปักกิ่งกวางเจาเซี่ยงไฮ้อู่ฮั่นเฉินตูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะมีคนติดอย่างน้อยสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะไอ้เมืองใหญ่คงไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ในชนบทดิสิถ้ามันติดในชนบทขึ้นมาเนี่ยไอ้ facility ต่างๆในการดูแลคนสูงอายุคนป่วยที่อ่อนแอแล้วป่วยเป็นโควิดแล้วมีอาการหนักเนี่ยเขาจะทำอย่างไรตัวตัวเลขมันไม่เปิดเผยนะครับเพราะไม่รู้จะเปิดเผยทำไมไม่มีประโยชน์อะไรนะครับฉะนั้นการที่เขารู้แน่ๆคือคนตายแต่ผมดูตัวเลขคนตายมันก็ไม่เยอะนะครับมันหลายร้อยคนต่อวันนะครับมันเทียบกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นยังเยอะกว่าเลยนะญี่ปุ่นประชากรร้อยกว่าล้านคนนะครับจีนพันกว่าล้านนะครับญี่ปุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านต่างกันสิบห้าเท่าฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนตายจีนไม่ได้มากกว่าญี่ปุ่นฉะนั้นสถานการณ์มันยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้เชื้อโอไมครอนมันค่อนข้างเรียกว่าพันอะไร บี สี่จุดห้า อะไรก็แล้วแต่ ผมก็ไม่อยากรู้หรอกครับมันไม่ร้ายแรงแต่เขากลัวมันกลายพันธุ์เขาก็เลยเฝ้าดูสถานการณ์ตอนนี้สถานทูตจีนเนี่ยก็ยังไม่เปิดวีซ่าให้ให้ทำนะถามไปที่สถานทูตสถานทูตก็ยังไม่บอกไม่บอกไม่ได้เลยนะครับว่าจะเปิดทำให้ทำวีซ่าเมื่อไหร่ตอนนี้สายการบินสิบห้าสายการบินนะครับที่เขามีแผนการจ่อที่จะมาบินในประเทศไทยทุกเมืองใหญ่ในจีนนะครับเตรียมจะมาบินเข้าในประเทศไทยแล้วนะครับฉะนั้นคลื่นมหาชนของ นักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาประเทศไทยอย่างน้อยผมว่าปีหน้ามีห้าล้านคนอย่างน้อยนะครับหรือเฉลี่ยแล้วเดือนละ สี่ห้า แสนนะฮะซึ่งผมว่ามันจะเริ่มตั้งแต่หลังตรุษจีนนี่แหละตอนตรุษจีนนี่แหละ สี่ห้า แสนคนต่อเดือนนะซึ่งประเทศไทยรับได้ไหมที่ที่น่ากลัวที่สุดคือมันจะทำให้เชื้อเนี่ยมาจากประเทศจีนเนี่ยมาแพร่ในประเทศไทยอีกไหมซึ่งทางฟังที่ฟังในข่าวนี้มันไม่น่าจะแพร่มากเพราะเหตุผลก็คือมันเป็นเชื้อที่อ่อนและเป็นเชื้อตัวเดียวกันอยู่อยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วฉะนั้นมันจะไม่มีการซ้ำนะฮะจะระบาดซ้ำไม่ได้เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วในเชื้อตัวนี้แต่ถ้ามันเป็นเชื้อตัวอื่นมันก็ไม่แน่ที่จะให้เกิดระบาดซ้ำในประเทศไทยอันนี้กระทรวงสาธารณสุขไทยต้องดูแลด้วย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 ตัวเองนะครับเราก็แค่บอกว่า สถานการณ์จริงมันเป็นอย่างนั้นคราวนี้การเปิดประเทศของจีนเนี่ยมันจะทำให้จีนเกิดอะไรขึ้นบ้างการที่จีนเนี่ย มีอยู่สามยุทธศาสตร์ปัจจัยนะครับที่เขาต้องแก้ไขคือการคบกับสหรัฐจะทำยังไงการจะทำให้มีขั้วที่สามจะทำยังไงสีจิ้นผิงจะเดินเกมกับการทูตของเชิงรุกจะทำยังไงนะฮะการที่จะพัฒนา ประเทศจีนในการเปิดเมืองเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ที่สีจิ้นผิงยังท้าทายอยู่นะครับอีกสิ่งที่เราจะพูดถึงหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สีจิ้นผิงต้องทำคือการฟื้นฟูการบริโภคนะฮะการสนับสนุนภาคเอกชนการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านตลาดอสังหาริมทรัพย์การใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของกระทรวงการคลังนะครับการกระตุ้น จี ดี พี ให้ขยายตัวขึ้นเนี่ยจะทำอย่างไรเนี่ยฮะซึ่งตั้งเป้าไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ ห้าจุดห้า นะครับแต่มันสามารถทำได้แค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำได้ถ้าไม่เกิด Black Swan ขึ้นมาก่อน Black Swan ก็แปลว่าสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับอันนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่ผมเรียนรู้มาคือเออผมเข้าใจคำว่า Black Swan อย่างนึงเนาะคือมันเป็นอะไรที่คือมีห่านขาวอ่ะห่านขาวเต็มไปหมดเลยอยู่ดีก็มีห่านดำโผล่ขึ้นมาตัวนึงมันทำให้สถานการณ์มันพลิกผันไปหมดเลยอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่า Black Swan จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะเหมือนสงครามยูเครนอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นเราไม่รู้ตัวโควิดเหมือนกันวันนั้นผมฟังข่าวโควิดผมหัวเราะอยู่เลยลูกน้องผมบอกว่ามีข่าวเมืองจีนว่ามีโรคระบาดผมฟังข่าวโรคระบาดมาจนเบื่อแล้วว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปจะไปจีนกันนะมันมีโรคระบาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแป๊บเดียวปุ๊บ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 เต็มโลกเลยครับผมก็เลยไม่ได้ไปเมืองจีนเลยตอนนั้นจำได้เมื่อเดือนประมาณเดือนธันวามั้งปีที่แล้วซึ่งสถานการณ์อย่างเงี้ยไอ้ Black Swan อย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แปลกประหลาดที่จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆฉะนั้นปี สองพันยี่สิบสาม จะเกิด Black Swan ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เราก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้มันไม่เป็นตามเป้านะครับสถานการณ์ตอนนี้โควิดมันจะกระทบต่อจีนในช่วงต้นๆเท่านั้นเองหลังจากผ่านตรุษจีนไปแล้วผมคิดว่าทุกอย่างจะเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าสูงสุดของการแพร่ระบาดพอสูงสุดปุ๊บมันก็มีแต่ลงลงลงครับสูงสุดเมื่อไหร่แล้วตัวเลขลงเมื่อไหร่เราจะเห็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเศรษฐกิจจะเปิดครับอ่าตัวเลขดูง่ายๆนะครับถ้าคนจีนติดกันจนทั่วไปแล้วจนจบแล้วมันจะตัวเลขมันจะลดลงครับตัวเลขคนตายนะครับคือเราไม่ต้องดูตัวเลขคนติดแล้วครับเพราะมันดูไม่ได้ไม่รู้จะดูยังไงเพราะเขาติดแล้วเขาไม่ได้ตรวจนะครับทุกวันเนี่ยที่ข่าวฟังมาเนี่ยนะจากเพื่อนฝูงญาติมิตรนี่นะครับมันติดกันทั้งโรงเรียนติดกันทั้ง บริษัทนะอย่างที่เพื่อนผมที่ที่อยู่กวางเจาเขาบอกว่าบริษัทเขาติดไปครึ่งหนึ่งอะเหมือนที่เมืองไทยเลยครับบริษัทผมก็ติดกันทุกคนแล้วครับไม่มีใครไม่เคยเป็นโควิดนะครับที่ผมเจอมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคนที่ผมเจอมาเนี่ยติดโควิดกันทั้งนั้นแหละครับไม่ไม่ไม่มีใครที่บอกว่ามีครับเจ๊กกุ่ยยังไม่ติดครับกัปตันยังไม่ติดครับ อันนี้อันนี้ผมก็สงสัยอยู่ว่าเพราะอะไร อันนี้ก็เลยเลยต้องมาศึกษากันว่าเหตุผลอะไรคนที่ไม่ติดเป็นอ่าเขาอาจจะติดไปแล้วแต่เขาหายโดยไม่รู้ตัวนะครับเยอะแยะเพราะผมก็ติดไปก็ป่วยหนึ่งวันเองบางคนติดไปยังไม่รู้เลยว่าติดนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จีนจะต้องเน้นต่อไปในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศดูจากสีจิ้นผิงไปเยือนต่างประเทศนะครับสังเกตดูนะครับเขาออกตะเวนต่างประเทศเยอะมากเลยนะเขามาเอเปกนะฮะเขามาร่วมงาน จี ยี่สิบ นะครับเขาไปซาอุดิอาระเบียประชุมอาหรับซัมมิตนะครับนี่เขาไปเอเชียกลางอีกนะครับตอนเนี้ย เขากลับไปประเทศจีนปุ๊บเนี่ยเขาพลิกฝ่ามือเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับในการที่จะเปิดประเทศนโยบายนี้เห็นได้เด่นชัดเลยนะครับว่ามีการสั่งการแบบรวดเร็วแล้วก็ฉับไวนะครับเปลี่ยนนโยบายแบบให้ทำให้จีนเปิดออกมาเหมือนกับเปิดประตูอ้าซ่าเลยครับแล้วก็ทุกคนเชิญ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 อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มันก็ได้ผลนะครับมันก็เลยแพร่หลายแพร่กระจายทุเชื้อโรคไปทั่วประเทศจีนอันนี้เป็นมาตรการนะครับเชื้อโรคแพร่กระจายนะครับเพราะเขาพิสูจน์แล้วโอไมครอนไม่ได้ทำให้คนตายตายแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เทียบกับไข้หวัดใหญ่ยังตาย ศูนย์จุดศูนย์สอง เลยครับเขาก็เลยบอกว่ามันอ่อนอ่อนแรงกว่าไข้หวัดใหญ่อีกดังนั้นเขาก็เลยเสี่ยงที่ให้มันระบาดนะครับดีกว่าที่จะปล่อยให้เศรษฐกิจพังนะครับว่าการล็อกดาวน์เมืองเหมือนเซี่ยงไฮ้สองเดือนนั่นนะมันทำความเสียหายให้กับประเทศจีนมหาศาลนะครับแต่เป็นการทดลองนะครับแล้วก็มีการทดสอบด้วยว่าประเทศจีนทนได้แค่ไหนนะปรากฏว่าก็ทนได้นะครับหลังจากนั้นแล้วถึงจะทนไม่ไหวนะครับถึงมีการประท้วงกันอย่างรุนแรงแล้วก็สีจิ้นผิงพูดออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าในประเทศจีนเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนน่ะมันต้องมีความคิดหลากหลายมหาศาลมันต้องมีความไม่เห็นด้วยเห็นด้วยกันเยอะแยะนะครับเขาพูดชัดเจนในที่ประชุมนะครับไม่แปลกครับที่จะมีความเห็นไม่ตรงกันไม่แปลกครับที่มีความขัดแย้งกันในเรื่องความคิดเห็นแต่สิ่งที่ต้องทำคือมาตรการที่มีประโยชน์กับทุกคนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นคำพูดที่ดีมากทำเพื่อส่วนรวมให้ทุกคนมีประโยชน์มันจะมีคนเสียแน่นอนในโลกนี้ไม่มีใครได้คนเดียวฉะนั้นมาตรการที่สีจิ้นผิงทำมาผมก็มั่นใจว่าเขาทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยถ้าถ้ามันส่วนรวมได้ประโยชน์นะครับจะมีส่วนเสียส่วนน้อยที่จะต้องเสียบ้างมันมันหลีกไม่พ้นนะครับในโลกนี้อย่างนั้นเราก็มามองว่าตอนหลังจากประชุมเดือนมีนาของคณะพรรคคอมมิวนิสต์ในการเลือกตั้งผู้นำที่เป็นทางการนะครับตอนนี้เลือกตั้งเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นทางการตอนนี้มีการเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนผ่านเป็นทางการโดยเฉพาะการประชุมเพื่อจะเลือกจัดสรรตัวแทนต่างๆด้วยยังไม่จบสิ้นนะครับหลังจากเดือนมีนาเป็นทางการแล้วก็จะมีนโยบายออกมาตอนนี้มีตำแหน่งที่เขาตั้งไว้แล้วคือรองนายกนะครับที่เป็นหัวหน้าเศรษฐกิจคนใหม่นะครับชื่อนายเหอลี่เฟิงนะครับก็ได้ตั้งสโลแกนมาใหม่นะครับบอกว่ารัฐวิสาหกิจต้องกล้าทำเอกชนต้องกล้าเสี่ยงต่างชาติต้องกล้าลงทุนสามกล้าเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญหัวข้อสำคัญในการที่จะดำเนินทำให้เศรษฐกิจจีนรุดหน้าต่อไปเขาบอกว่าสามกล้าเนี่ยเหตุผลที่ ต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะสมัยก่อนนี่จีนขับเคลื่อนด้วยอสังหาริมทรัพย์ ขับเคลื่อนด้วยงบลงทุนของรัฐบาลในการทำ Facility โครงสร้างพื้นฐานนะฮะ โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูง ตอนนี้เขาบอกว่าหยุดไม่ใช่หยุดแบบสนิทนะครับ หยุดที่จะทำเน้นหนักตรงนั้น แต่รถไฟทางความเร็วสูงทำต่อไปนะครับ ในแผนที่มีอยู่แล้วไม่ได้มากกว่านั้น แต่แผนมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยมันเน้นมาทางไหนนะครับ เน้นมาทาง supply chain ครับ ในการเอื้อเอื้ออำนวยให้ห่วงโซ่อุปทานของจีนเนี่ยรุดหน้าต่อไปแล้วก็คล่องตัวต่อไป ยกตัวอย่างเช่นเรื่องชิปเนี่ยเหตุผลที่เขามีปัญหาเรื่องชิปเป็นอย่างมากเพราะชิป นโยบาย Chips Act หรือนโยบายที่เกิดขึ้นมาใหม่ของของ สหรัฐนะฮะล่าสุดนะครับที่เขาเรียกว่า วันที่ หก ตุลาที่ผ่านมานะครับกระทรวงพาณิชย์ได้ออกเกณฑ์กฎเกณฑ์ใหม่เรื่องอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในวงการธุรกิจตัวนี้เขาเรียก Advanced เรียกว่าการ sanction หรือว่าการ anti advanced chip ให้จีนครับคือพูดง่ายๆว่าชิปที่เป็นชิปธรรมดาเนี่ยส่งไปเถอะนะฮะแต่ถ้า advanced chip ไม่ส่งนะครับฉะนั้นจีนก็เลยต้องมาทุ่มเททำเรื่องเกี่ยวกับ Advanced Nanometer Chip ขึ้นมาเนี่ยพูดง่ายๆว่าชิปตัวแรกๆเนี่ยสาม ห้านาโนเจ็ดนาโนเก้านาโนเนี่ยเขาไม่ส่งให้จีนครับจีนก็เลยต้องมาทุ่มกำลังในการผลิตชิปพวกนี้ด้วยตัวเองแต่เทคโนโลยีคนละรูปแบบนะครับตอนนี้รูปแบบในการเทคโนโลยีในการผลิตนาโนมิเตอร์ชิปเนี่ยจะเปลี่ยนไปในประเทศจีนเพราะจีนไม่สามารถจะเอาเทคโนโลยีของสหรัฐมาใช้ได้เขาก็เลยทำพัฒนาทุ่มกำลังในการพัฒนาเทคโนโลยีนาโนชิปด้วยตัวเองนะครับมันก็เลยจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ที่เป็น supply chain ที่สำคัญที่ทำให้ประเทศจีนเองเนี่ยก็มีความหนักใจนะครับเพราะว่าตอนนี้จีนครอง market share แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของชิปของโลกเนี่ยแล้วจีนใช้เท่าไหร่รู้ไหมฮะใช้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับแต่ว่าผลิตได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่ ห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องนำเข้านะครับโดยส่วนมากแล้วนำเข้าจากเกาหลีกับไต้หวันถ้าเกาหลีกับไต้หวันก็รู้อยู่แล้วลูกสมุนสหรัฐนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เป็น sanction anti ขึ้นมาแล้วบอกว่าเกาหลีไต้หวันห้ามส่งเข้าจีน supply chain จีนก็จะต้องล่มสลายครับมันล่มสลายมันไม่ล่มสลายแค่ว่า supply chain เฉพาะชิปนะครับมันจะล่มสลายเป็นโดมิโนไปถึงสินค้าอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยครับผมฟังแล้วก็หนาวเหน็บแทนนะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าสินค้าทุกอย่างตอนนี้มันใช้ชิปหมดดังนั้นสิ่งที่จีนผลิตได้ตอนนี้คือชิป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่าคิดว่าเป็นนาโนชิปนะครับเป็นชิปตัวใหญ่ๆ ยี่สิบ สามสิบ นาโนอะไรพวกนั้นนะซึ่งใช้กับทีวีเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้นะแต่พอเป็นชิปพวกใช้โทรศัพท์มือถือพวกเนี้ยตอนนี้หัวเว่ยก็กำลังเริ่มผลิตอยู่นะครับสามหนึ่งเขาผลิตได้นะครับไม่ใช่ผลิตไม่ได้แต่มันไม่เยอะพอไงมันน้อยมันแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของความต้องการคราวนี้ก็ต้องเพิ่มกำลังผลิตมาให้ได้ตามความต้องการของประเทศก่อนก็ใช้เวลาอีกอย่างน้อยๆหลายปีอยู่ก็ไม่รู้กี่ปีดังนั้นตอนนี้เขาก็ยังเป็นเป็นรองสหรัฐในเรื่องเทคโนโลยีนาโนมากฉะนั้นเขาก็ต้องทำใจว่าไม่สามารถผลิตชิปสนองต่อความต้องการของตลาดได้แน่นอนครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับคือว่าตอนนี้หุ้นไฮเทคของจีนเนี่ยก็ตกลงมหาศาลเลยนะครับคนที่ใครที่ถือหุ้นจีนตอนนี้ทำใจไว้เลยนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณจะถือหุ้นจีนเนี่ยและกำไรเนี่ยคุณต้องถืออย่างน้อยเจ็ดปีขึ้นไปตอนนี้เขาคาดเดาพยากรณ์แล้วครับว่าเจ็ดปีขึ้นไปถึงจะกำไรถ้าคุณถือห้าปีเนี่ยหรือสามปีเนี่ยคุณมีโอกาสขาดทุนสูงอันนี้เป็นแนวโน้มในอนาคตที่คนจะเล่นหุ้นจีนต้องทำใจนะครับว่าคุณซื้อหุ้นจีนตอนนี้ ซื้อเลยครับกำไรแน่ๆต้องถือนานหน่อยตอนนี้มันเริ่มขึ้นฟื้นตัวแล้วนะครับคนที่ซื้อช้าก็ตอนนี้อาจจะซื้อช้าไปแล้วนะครับบางคนที่ซื้อไปก่อนที่มันถูกๆเนี่ยกำไรไปแล้วครับแต่ว่าต้องถือนานหน่อยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันผันผวนเหลือเกินความแน่นอนมันมันค่อนข้างสูงไม่ใช่ว่าจะถือสั้นๆแล้วจะกำไรนี่ยากอันนี้เรียนให้คนที่ที่มีความรู้ทางด้านหุ้นลองมองดูนะครับว่าการถือหุ้นจีนที่เหมาะสมคือ เจ็ดถึงสิบ ปีนะฮะถึงจะได้กำไรถ้าถือสั้นอย่างน้อยต้องสามปีเล่นหุ้นก็ควรจะรู้ว่าหุ้นจีนน่าเล่นมากนะครับเพราะว่ามันกำไรทีเป็นสิบเท่าเลยนะครับมันไม่ได้กำไรที่สองบาทสามบาทอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเสี่ยงคือ high risk high return นะถ้าเล่นหุ้นเป็นนะมีเงินเยอะถือนานนะครับซื้อหุ้นจีนกำไรแน่แต่ต้องถือนานอันนี้คือสิ่งที่ผู้เล่นหุ้นที่รวยๆเขาทำกันครับดังนั้นเอ่อเราก็มองว่า yield curve ของจีนเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงนะฮะเพราะว่ามันผันผวนมากเลยอะเพราะว่าประเทศจีนเป็นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างเขาเรียกว่ามีมีความไม่มั่นมั่นคงสูงเพราะว่าเป็นเศรษฐกิจเกิดใหม่นะ emerging market มันก็เป็นธรรมดาครับที่จะต้องให้เรามองภาพเศรษฐกิจภาพรวมของมหภาคของจีนให้ออกทีนี้เหตุเหตุผลที่เศรษฐกิจจีนไม่ดีอ่ะมันมีเหตุผลอะไรนะแน่นอนครับสงครามการค้าจีนสหรัฐนะฮะแน่นอนครับอสังหาริมทรัพย์ที่มีปัญหาฟองสบู่ราคาลดลงนะครับแน่นอนครับโควิดสามปัญหาเนี่ยมันจะแก้ได้ไหมตอนนี้โควิดเนี่ยแก้ได้แล้วและคิดว่าอนาคตแนวโน้มจะดีขึ้นอสังหาริมทรัพย์จีนตอนนี้ออกมาตรการมาสิบหกมาตรการของรัฐบาลจีนเข้าไปอุ้มอสังหาริมทรัพย์นะคาดว่าราคาไม่ตกกว่านี้ละมันนิ่งละมันถึงจุดสุดยอดในการที่ต่ำสุดละอันนี้มั่นใจว่าอสังหาริมทรัพย์ไม่ตกไปกว่านี้ละอันสุดท้ายสงครามการค้าผมคิดว่าสงครามการค้าเนี่ยลึกสุดละไม่ไปไหนละตอนนี้โจไบเดนแก้ไม่ได้เขาแก้ยังไงครับเพราะว่าเขาต้องแก้โดยการลดภาษีนำเข้าสินค้าจีนตอนนี้อยู่เก็บอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเขาไม่ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยตัวเขาเองอาจจะอยู่ไม่รอดเพราะเหตุผลก็คือว่าเงินมันเฟ้อมันไม่ลดลงสักทีแนวโน้มดอกเบี้ยสหรัฐก็ไม่ลงมีแต่ขึ้นนะครับเพราะเงินเฟ้อมันไม่ลงเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อลงทำได้อย่างที่ทำได้คือหนึ่งสงครามยูเครนต้องเลิกตอนนี้โจไบเดนก็รู้นะครับถ้าเขาปล่อยให้สงครามยูเครนเรื้อรังตัวเขาเองอ่ะจะเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่งเพราะเงินเฟ้อมันจะไม่ลงสงครามยูเครนเลิกเมื่อไหร่เงินเฟ้อก็จะลงและอีกสองอย่างหนึ่งสงครามการค้าจีนกับสหรัฐจะต้องเลิกเลิกเมื่อไหร่เงินเฟ้อก็จะลดลงเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าไอ้ที่เก็บไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเพิ่มมาตามเงินเฟ้อครับสงครามยูเครนทำให้ราคาน้ำมันมันขึ้นนะครับพลังงานมันขึ้นนะครับพอราคามันขึ้นทุกอย่างมันขึ้นหมดเงินก็เฟ้อไงครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นผลผลกระทบโดมิโนที่เราเห็นชัดๆเลยว่ามันแก้ได้ฮะแต่มันไม่แก้ คือยังปล่อยให้สงครามยูเครนเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุผลก็คือสหรัฐไม่ยอมหยุดในการสนับสนุนยูเครนไงสหรัฐไม่ยอมหยุดในการทำสงครามการค้ากับจีนนะสามอย่างนี้มันแก้แก้ไปแล้วหนึ่งอย่างคือโควิดอีกสองอย่างอยู่ที่สหรัฐแล้วครับถ้าสหรัฐอยากให้เงินเฟ้อลดลงเขาก็ต้องแก้สองอย่างนี้ให้ได้อันนี้เรามองโจทย์พื้นฐานง่ายๆของการดูเศรษฐกิจมหภาคว่ามันเป็นอะไรที่เราเห็นชัดแล้วครับว่ายังไงไงสหรัฐก็ ยังไม่ยอมแก้สองอย่างนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่ดีขึ้นปี สองพันยี่สิบสาม recession แน่นอนครับเศรษฐกิจสหรัฐ สองพันยี่สิบสาม เงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ดอกเบี้ยยังคงสูงอยู่เศรษฐกิจก็ยังไม่โตพอเศรษฐกิจยังไม่โตอัตราเงินเฟ้อก็จะสูงอยู่ดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่การลงทุนก็จะต่ำลงน้อยลงคนก็ไม่บริโภคพอคนไม่บริโภค recession ครับพอ recession มันก็จะทำให้วัฏจักรวงจรอุบาทเกิดขึ้นก็คือคนก็ไม่มีเงินพอคนไม่มีเงินคนก็ไม่ใช้จ่ายพอคนไม่ใช้จ่าย การลงทุนก็ไม่มีเพราะไม่รู้จะผลิตให้ใครนะฮะอสังหาริมทรัพย์ก็ตกลงเพราะกำลังซื้อตกลงพอไปถึงจุดต่ำสุดทุกอย่างถูกๆราคาถูกคนก็จะกลับมาซื้อนะฮะคนก็จะทนไม่ไหวสงครามก็จะเลิกเองน้ำมันก็จะล้นตลาดน้ำมันก็จะราคาถูกลงมันก็จะกลับขึ้นมาเป็นวัฏจักรที่เรียกว่าวัฏจักรการเติบโตรอบต่อไปก็รอถึงจุดต่ำสุดครับถึงจุดต่ำสุดเมื่อไหร่มันก็จะขึ้นขึ้นมาเป็นปกติของเศรษฐกิจธรรมชาติของวัฏจักรเศรษฐกิจตามวงจรของเศรษฐกิจทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้มาหลาย ร้อยปีละฉะนั้นเราไม่ต้องคิดมากแล้วครับว่า สองพันยี่สิบสาม มัน recession มันเศรษฐกิจไม่ดีแน่นอนครับแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเริ่มฟื้นตัวนะฮะเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นเงินเฟ้อก็จะลดลงดอกเบี้ยก็ลดลงนะครับมองออกง่ายๆนะครับไม่ต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ผมก็ยังมองออกเลยคุณก็ต้องมองออกนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันเป็นปีที่ไม่ค่อยดีจะแย่ลงปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีที่ฟื้นตัวเศรษฐกิจจะดีขึ้นเน้นย้ำนะครับทุกคนต้องมองโลกให้เห็นของภาพรวมเศรษฐกิจเพราะมันมีผลกระทบต่อชีวิตเราดอกเบี้ยขึ้นเรามีผลกระทบเยอะนะครับเงินเฟ้อก็มีผลกระทบกับเรานะครับของแพงขึ้นเราซื้อของแพงขึ้นราคาสินค้าที่เราบริโภคก็แพงขึ้นรายได้เราแพงขึ้นหรือเปล่ามากขึ้นหรือเปล่านี่คือปัญหาถ้ารายได้ได้เรามากขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่รายได้เราน้อยลงคนที่แย่คือเราไงครับหลักการแค่นี้เองไม่มีอะไรตอนนี้ผมไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่ารายได้ผมแย่ลงน้อยลงนะฮะเพราะคนไม่ค่อยบริโภคไม่ค่อยซื้อของเคยเคยขายของได้ร้อยหนึ่งตอนนี้ขายได้ห้าสิบเองแล้วเงินกำไรหายไปไหนก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันก็รายได้น้อยน้อยลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เห็นผลกระทบชัดๆอยู่แล้วไม่มีปัญหาที่เราต้องไปถกอะไรมากมายนอกจากดูความเป็นธรรมชาติของการค้าขายก็เห็นผลกระทบแน่นอนแล้วครับวันนี้ก็เป็นคลิปทดแทนกับกัปตันเทผมนะครับผมก็เลยมาคุยคนเดียวก็พอสังเกตว่านโยบายปี สองพันยี่สิบสาม ในการทำคลิปผมคือว่าเหมือนเดิมครับการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมประเพณีเพิ่มเติมคือการเมืองในประเทศเพราะว่าปีนี้เป็นปีเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสาม ประมาณน่าจะพฤษภานะครับเราก็จะได้นายกคนใหม่อาจจะหน้าเดิมหรือหน้าใหม่ก็ไม่รู้ปีนี้ก็จะเลือกใหม่ทุกท่านก็ต้องเลือกใหม่นะครับใครที่รักนายกตู่ก็เลือกนายกตู่นะครับใครที่ไม่รักก็เลือกฝั่งตรงข้ามก็อาจจะได้คนใหม่ๆขึ้นมาช่วยในการที่จะพัฒนาประเทศให้ดีกว่านี้นะครับแปดปีที่ผ่านมาผิดหวังมากครับเมื่อแปดปีที่แล้วผมยังมีความหวังอยู่ว่าประเทศไทยจะปฏิรูปและพัฒนาให้ดีขึ้นแต่แปดปีผ่านมามันแย่ลงอีก <laughs> ไม่รู้จะแย่ไปไหนผมก็หมดหวังนะฮะก็เลยหวังว่านายกคนใหม่หรือรัฐมนตรีรัฐบาลใหม่ก็คงจะมีความคิดความเห็นอะไรดีๆกว่านี้ที่ผ่านมาก็ถือให้มันผ่านไปนะครับปีใหม่แล้วก็ความหวังใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ